สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆสี่ทุ่มตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ ระเบิดความมันแบบครบรสครบเครื่องทั้งโชว์ร้องเล่นเต้นมันฮาสุดๆไปถึงสามวันสามรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ten Years of Love The Star in Concert คอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ที่รวบรวมความรักความผูกพันพร้อมกับรวมตัวเหล่ารุ่นพี่รุ่นน้อง The Star ถึงห้าสิบชีวิตซึ่งในวันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวมีภาพความประทับใจเหล่านั้นมาฝากคุณผู้ชมด้วยพร้อมกับภาพเบื้องหลังสุดฮาก่อนขึ้นเวทีของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
เรียกว่าคุ้มค่าสมการรอคอยของแฟนๆ ค่ะสำหรับ ten Years of Love The Star in Concert คอนเสิร์ตที่รวมรุ่นขุนพล The Star ทั้ง สิบ รุ่น ห้าสิบ ชีวิต มาระเบิดความมันให้ได้กรี๊ดสนั่นสนุกกันทั้ง สาม วัน สาม รอบ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ และวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวก็ไปตามติดเบื้องหลังการเตรียมความพร้อมของเหล่า The Star ก่อนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมาฝากกันด้วย ที่ว่าเบื้องหน้าสนุกสนานเฮฮาสุดๆนั้น ส่วนเบื้องหลังจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
ว้าว เดอะสตาร์น่ารักสนมาอยู่ในห้องนี้ด้วยในครบรอบสิบปีต้องมีอะไรเป็นพิเศษครับนี่ ten Year of Love ครับแหมพูดถึงบรรยากาศวันนี้ครับอบอุ่นอบอวลนะครับมีรูปดาวเห็นไหมครับดาวคือความฝันของพวกเราคือพวกเราเดอะสตาร์สีชมพูคือความรักวันนี้คอนเสิร์ตวันนี้ อัดความรักและอัดความสามารถ ของน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนเต็มๆครับเพื่อที่จะ แสดงพลังออกไปให้กับทุกท่านได้ดูนะครับในคอนเสิร์ตวันนี้ครับขอบคุณครับในฐานะที่เป็นพี่เดอะสตาร์รุ่นแรกนะครับดีใจครับที่เดินทางมาถึงสิบปีแล้วเดอะสตาร์ได้คัดสรร นะครับบุคลากรในวงการบันเทิงนะครับที่มีความสามารถนะครับที่จะประดับในวงการนี้ต่อไป
สวัสดีค่ะ นิวนะคะ
จิ๋วค่ะ
เดอะสตาร์รุ่นแรก
ถูกค่ะ
เบาๆนะคะสำหรับการเป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์ก็ดีใจค่ะที่วันนี้มาถึงสักทีนะคะวันที่เรามีคอนเสิร์ตร่วมกันกับน้องมอด้วยนะคะ
ใช่จะบอกว่านี่คือบรรยากาศที่เรารอขึ้นโชว์ใน part ของนิวจิ๋วอยู่นะคะก็อย่างที่เห็นชุดนี่เป็นแนวของนิวจิ๋วไม่ได้เอามาจากบ้านนะที่มาจัด ก็เป็นแนวที่เราจะมีโชว์ทั้งไม่รักไม่ต้องที่มีท่าเต้นใหม่นะคะ แล้วก็เมดเล่เพลงฮิตของเราเองด้วย
แล้วก็เพลงพิเศษที่อยู่ในอัลบั้ม ten Years of Love ค่ะ
ก็เราสองคน The Star ห้า ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอกันอีก แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนโตขึ้นเนาะ เพราะว่าได้มาทำงานได้มาเจอกับอะไรที่เข้ามาเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าทุกครั้งที่มาเจอกันเราก็มีความสุขมากตารู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเออรู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แบบ ห้า ปีหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันคือ สิบ ปีเดอะสตาร์ทุกคน ห้าสิบ ชีวิตในวันนี้มารวมกันมันเป็นอะไรที่แบบ พูดยากเหมือนกันนะ มันไม่ใช่จะ
มันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะเนาะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่จะได้มารวมกันขนาดนี้ ต้องบอกว่าบ้านนี้เนี่ยนะคะ เป็นไม่ใช่แค่พวกเราทั้งห้าสิบชีวิต คือมันเป็นบ้านของพวกเราทุกคนทั้งแฟนแฟนทั้งทีมงานทุกอย่างเราอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวจริงๆ แล้วเราก็สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาได้ถึงสิบปีแล้ว มันยิ่งใหญ่มาก
อย่าลืมนะครับ ติดตามชม ภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะครับ The Star ปีสิบพวกเราทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงกายกันมากนะครับ
นี่รายการนี้ที่ตามติดชีวิตดาว
นั่นแหละนี่คือเบื้องหลังไงครับ
ใช่ไงเขาตามติดชีวิตดาวคนไหนนะเจ๊งดับเดือบหมดเลยดาวน่ะ
ไม่คุ้นป่ะครับ
ใช่คนแรกเลย
พี่คนแรกเหรอ
วันนี้วันนี้แต่งตัวดีนะครับผมว่าคุณแต่งออกมาแล้วเหมือนเหมือน
ผมเหมือนดาราเหรอครับ
ไม่ใช่ครับเหมือนเดิมครับ
อยากได้รูปสามคนครับ แต่ว่า ก็สองสองดิวหล่อเขาก็โอเคเขาก็ happy ดีครับ แต่ไอดิวตรงกลางนี่ต้องบอกว่านะนอกจากจะโพสท่าได้กลัวสารแล้วนะ ยังดูแตกต่างคนอื่นด้วยนะก็แต่ก็โอเคเราก็อยากได้แบบให้มัน feeling แบบเหมือนแบบเป็น triple ดิวนะเพราะว่าเป็นคนที่แบบชื่อซ้ำกันเยอะที่สุดในในที่นี่ด้วยก็แต่ออกมาดีนะเดี๋ยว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 ให้ดูรูป นี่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 เห็นป่ะเห็นป่ะ
รูปหนูสวยใช่ไหมพี่
ดูดูตรงกลางสิเหมือนแบบตอนนี้เรายังไม่มี คนที่แบบจะมาถ่ายรูปเล่นอะไรแถวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเรากล้องมาเราก็น่าจะได้ถ่ายน้องๆได้ถ่ายแบบเพื่อนๆเก็บไว้เพราะมันก็เหมือนเป็นความทรงจำที่เรามาร่วมคอนเสิร์ตแล้วเราก็ได้มาสนุกสนานกับน้องๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่บ่อยๆนะครับการถ่ายภาพเก็บเอาไว้เราก็จะได้เห็นว่าน้องๆแต่ละคน เขาเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนจากวันนี้จนถึงอนาคตหรืออาจจะอีกสิบปียี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็หนึ่งหนึ่งนางแบบของเราคน
บอกเลยว่าพี่รุจถ่ายสวยมากค่ะแต่ที่คิดว่าตัวเองสวยอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย คือพี่รุจถ่ายให้สวยกว่าตัวจริงที่สวยอยู่แล้วอะไรอย่างงี้กลายเป็นซุปเปอร์สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงหน้ามาตามติดเหล่าเดอะสตาร์กันต่อนะคะ กับเบื้องหลังการซ้อมร้องซ้อมเต้น งานนี้แต่ละคนจะเต็มที่กันขนาดไหนติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ เรียกว่า สิบ ปีมีหนนะคะสำหรับ ten Years of Love The Star in Concert งานนี้เหล่า The Star ก็ทุ่มเทกันสุดๆ ทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นเพื่อให้คอนเสิร์ตนี้ออกมาสนุกถูกใจ แฟนคลับ The Star ที่สุดเลยละค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ต ten Years of Love The Star In Concert นะครับผมก็วันนี้ก็มาถึงวันเล่นจริงแล้ว
ใช่
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะว่าเราได้รวมตัวกันของเราเราพี่น้องๆ The Star ทั้ง สิบ รุ่นนะครับ
ครับ วันนี้เป็นรอบที่สองนะ
ใช่ครับ
คือว่าเมื่อวานคือวันศุกร์วันนี้คือวันเสาร์ที่เราเล่นก็คือ วันนี้คนแน่นเลย
เต็มเลยครับ
คนมาเต็มมากแล้วก็ รู้สึกว่าอบอุ่นมากนะครับคิดว่ามัน มันหาโอกาสแบบนี้ได้ยากมากๆนะคือ อย่างที่แต่หลายคนน่าจะเข้าใจคือผมรู้สึกว่า ครั้งนี้มันไม่ใช่เป็นแค่คอนเสิร์ตธรรมดา แต่ว่ามันคือการรวมกันของครอบครัว คือรู้สึกอบอุ่นมากครับได้มาเจอกันเนี่ยอย่างพี่สนเนี่ยเพิ่งจะมาได้ร่วมงานกันจริงๆจังๆในคืองานเนี่ย
ผมเห่อแค่ไหนเห็นไหมครับ ผมมีก่อนพวกเขาอีก
เขามีครบ
ผมมีโอ้
แล้วเขามาขอแบบลายเซ็นน้องๆอะไรเงี้ย
ใช่ผมผมมีทุกคนครับ
น่ารักกว่าอะไร
เหมือนกับ เหมือนกับผมเพิ่งได้เดอะสตาร์
พวกเราก็ดีใจมากครับที่ได้กลับมารวมตัวกัน ห้าสิบ คนนะครับเรียกได้ว่า พวกเรามีมีมีจุดมุ่งหมายเดียวกันรักในเสียงร้องเพลงเหมือนกัน แล้วก็ นานๆทีมีหนนะครับในโอกาสแบบนี้ซึ่งซึ่งโอ้โหสิบปีจัดครั้งหนึ่ง
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สองแต่ว่าความมันก็จะมันขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
แน่นอน
แน่นอน
มันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว
ผมจะบอกเลยว่าผมมันตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเต้นมันเลย
หน้ามัน
ดีใจมากครับยิ่งได้ร้องเพลงกับพี่ชายคนนี้นะครับ
เออเมาหน่อย
รู้สึกมั่นใจมากจริงๆมั่นใจว่าหน้าตาดีกว่าพี่ตั้มครับ
มั่นใจว่าโชว์เราดีแน่ๆไปสัมภาษณ์กับกั้งไป
มันมันก็เป็นการคิดว่าคงไม่มีโอกาสขนาดนี้แล้วแหละที่จะมารวมกันเยอะขนาดนี้ห้าสิบคนแล้วก็คือมันเจอหมดอะเจอทั้งความวุ่นวายเจอทั้งความสนุกสนานแต่คือไอ้ความวุ่นวายเหล่านี้แหละเรารู้สึกว่ามันเออมันเป็นเสน่ห์แต่คนเวลาแบบซนๆกันหรือว่าแบบพี่เขาตามหาก็ไม่เจออะไรเงี้ยมันสนุกเรารู้สึกว่าเราได้แกล้งเขาเราสนุกอะ
ตั้ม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 
เออ
หมาตั้ม
มีสองตั้ม
สองตั้ม
ดิวดิวดิวหันสามคน
แต่แปลกใจล่าสุดเมื่อกี้เดี๋ยวเขาตูม
เออ
อ้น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 ไหนมีอ้นเดียวหรือเปล่า อ้นไหนอ้นไหนอ้นไหนแบบอ้นมีอ้นเดียวครับผม ผมประทับใจไม่ได้โกนแก้ม
เนาะ คือหนึ่งเลยคือมันเซอร์ไพรส์อ่ะหลายๆคนที่คนดูเขาต้องเซอร์ไพรส์เขาไม่คิดว่าจะได้ฟังเพลงนี้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วคือมันมาในแบบอลังการแบบที่แบบเวทีทั้งเวทีเป็นของพี่แก้มคนเดียวเลย
และนางเป็นผู้หญิงที่เป็นแชมป์คนเดียว
ใช่ใช่
คือยืนกันอ่ะเดอะสตาร์สิบคนนะยืนกันตอนเปิดตัวเธอเพื่อเราตรงนั้นนะหันไปแล้วแบบ
หันไปแล้วอุ้ยผู้ชายใส่วิก พี่แก้ว
พี่แก้วพี่แก้ว
พี่แก้วเดอะสตาร์
ผมชอบ ละครครับ สีบัวดำ
อืม
เดอะสตาร์
พูดไปไม่คือคนคนดูเขาเขาไม่คิดว่าเดอะสตาร์แบบจะมาเล่นตลกได้ถึงขนาดเนี้ยเพราะมันแบบ dialogue คือมันมันฮามากแล้วคือตัวละครมันแบบ character มันชัดมาก
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืน ไม่มีหรอกครับน้าผู้ใหญ่ที่ปากมีเสียงก็นิดหน่อย เออ ก็ไม่เห็นจะแปลกมีปากมันก็ต้องมีเสียง
ตกลงที่เล่นเมื่อกี้ต้องขำใช่ไหมครับน้าผู้ใหญ่
เฮ้ย
วันนี้เรื่องราวในโชว์ผมเป็นทหารเรือครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบว่าใส่ชุดเป็นยูนิฟอร์มทหารเรือ หรือว่าเป็นสไตล์ย้อนยุคนิดนึงก็คือชุดขาวตัวนะครับอาจจะมีการผูกผ้าพันคอแบบเรโทรนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมีเสื้อหนังครับให้บรรยากาศแบบทหารแบบในหนังทหารเก่าๆอะไรเงี้ยครับผม ข้างหลังเนี่ยซ้อมกันแบบว่าดูเดือดมากทั้งฮาทั้งสนุกอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ ที่ผมว่าหาดูที่ไหนไม่ได้ละเพราะว่า เยอะจริงๆครับ
ช่วงหน้ามาตามติดเหล่าเดอะสตาร์แบบใกล้ชิดติดขอบเวทีค่ะ งานนี้แต่ละคนจะตื่นเต้นกันขนาดไหนและโชว์จะเป็นอย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยละค่ะ